ฮัลโหล สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้นะครับ quote นะครับหรือคำคมของคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับว่ามีอะไรที่ สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราได้บ้างนะครับ ไปดูกันเลย If you don't believe you are the best, then you will never achieve all that you are capable of. หากคุณไม่เชื่อว่าคุณคือที่สุด คุณจะไม่รู้ถึงความสามารถที่คุณมี We don't want to tell our dream, we want to show them. เราไม่ต้องการบอกความฝันของเรา เราต้องการแสดงให้เห็น Your love makes me strong. Your hate makes me unstoppable. ความรักของคุณทำให้ผมเข้มแข็ง แต่ความเกลียดของคุณทำให้ผมหยุดไม่ได้ If you think you are perfect already, then you never will be. ถ้าคุณคิดว่าคุณสมบูรณ์แบบแล้ว คุณก็จะไม่เป็น Dreams are not what you see in your sleep. Dreams are things which do not let you sleep. ความฝันไม่เป็นสิ่งที่คุณเห็นตอนหลับ แต่คือสิ่งที่ทำให้คุณไม่หลับ I don't have to show anything to anyone. There is nothing to prove. ผมไม่ต้องแสดงอะไรให้ทุกคนดู ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ นะครับสำหรับคำคมนะครับที่นำเสนอนะครับนักเรียนสามารถ วกกลับไป ฟังคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แล้วอย่าลืม ลองนำเป็นข้อคิดในการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โอเค goodbye, see you later.